วายมิสาได้สะพาน ก็มอบ บริเวณนี้กับแม่พระ ผมเอง ผู้น้อย ผมเอง สมัยที่เป็นเณรขอโทษจะไม่พูดยาวนานนะฮะไม่ให้พยายามไม่เบื่อ แต่ที่รักเสร็จบวชเป็นพระสงฆ์ที่สหรัฐ ก็กลับบ้านเกิดเมืองนอนที่ญาติพี่น้องของผมก็อยู่100 กว่าปี และผมเป็นคนที่ขอโทษพูดส่วนตัวนิดหนึ่ง เป็นคนที่ ครอบครัวแตกแยกกัน พ่อก็ไม่ค่อยอยู่ กินเหล้า มีแม่ กับน้องสองคน ก็ ไม่ใช่ร้องไห้ไม่ใช่อะไรอย่างนั้นอ่ะ แต่ เป็นเด็ก สมัยนั้นน่ะ ที่ไม่มีครอบครัว แล้วก็ที่ไป สวดมิสซาครั้งแรก ผมขอแม่พระ ขอให้เป็นพระสงฆ์ที่ดีแล้วก็เป็นอย่างนั้นเท่าที่เป็น แต่สิ่งที่ขอ ก็ขอให้มีครอบครัว ขอให้มีครอบครัว ไม่ได้หมายความว่าไม่ใช่แต่งงานไม่ใช่ครอบครัวในด้านนั้น แต่ขอให้มีครอบครัวที่เป็นพระสงฆ์ แล้วก็แม่พระก็ตอบคำถามว่าไอ้โจ ลูก ฉันกับแม่พระมีครอบครัว ที่กระจอกที่สุด ที่ น่าเวทนาที่สุด จะส่งลูกโจผมไปที่นู่น แล้วก็แม่พระก็พูดอันนี้ไม่ใช่กระซิบแต่อยู่ในความคิดของผม แม่พระว่า ไม่รู้กลุ่มนี้ ครอบครัวนี้จะรักเธอหรือเปล่า จะรักเธอหรือเปล่า มีอภินิหารหลายอย่างที่เกิดขึ้นมหาไทยที่รักของเรา ส่งผมมาที่นี่ มหาไทยของเราที่รักจริงๆผมพูดว่าไปที่โรงหมูเหอะ จะมีอีกหลายหลายเรื่องแต่เป็นไปที่โรงหมูไปเหอะ ไปที่โรงหมู แล้วก็ผมนึกอันนี้คือครอบครัวผม ติดเหล้าบ้างติดยาบ้างไม่มีครอบครัวในนี้ที่ไม่มีใครตายเรื่องยาที่มันตายทุกคนทุกครอบครัวมีคนที่ตายเรื่องยาเสพติดมีทุกครอบครัวที่มีคนติดคุก ไม่มากก็น้อย ฉะนั้นแม่พระพูดว่านี่ลูกโจ นี่เป็นครอบครัวที่เรารักที่แม่พระรักมาก เขาอ่อนแอ เขาพลาดอันนี้เป็นครอบครัวที่โรงหมู ที่แม่พระรักมาก ดูแลเหอะ ดูแลเหอะ แล้วก็มหาชัยก็อนุญาตให้ผมอยู่ พระคุณเจ้ามิชัยกิจบุญชูก็อนุญาตให้ผมอยู่ช่วยสร้างวัดช่วยนี้ช่วยนั้นช่วยนู้น พวกซิสเตอร์อารามมหาฤทัย ที่เป็นหลานเหลนหลนของพ่อจุลี ก็มาสอน เราตั้งโรงเรียน พี่น้อง เดี๋ยวนี้ผมก็มีอายุ และได้เห็นว่าเธอเป็นครอบครัว ไม่รู้ผมเป็นพ่อครอบครัวที่ดีหรือเปล่า แต่นั้นมันนอกเรื่อง แต่ให้เป็นลูกที่ดีแล้วก็ถ้าผมจะขออะไร ถ้าผมจะขออะไร จากชีวิตที่เหลือเดี๋ยวนี้ผมก็แข็งแรงแต่สำหรับชีวิตที่เหลืออายุ76ถ้าผมจะขออะไรจากครอบครัวผม ครอบครัวของพวกเรา ครอบครัวมหาไทย พระสงฆ์ ในสังฆมณฑล จะขออะไรก็ขอให้เรารักแม่พระ ยิ่งมากยิ่งทวีขึ้นทุกวัน ขอให้เรารักแม่พระ แน่นอนพวกเรามีดังคล้อย แน่นอน แน่นอนพระศาสนาจักรของเราจะถูกเบียดเบียน จะพูดซ้ำแน่นอนพระศาสนาจักรถึงในเมืองไทยของเราจะถูกเบียดเบียน แต่พี่น้องอ่ะครอบครัว อย่าลืมแม่พระ แล้วก็แม่ก็ไม่ทิ้ง เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศของแม่พระ โรงหมูโดยเฉพาะอย่างยิ่ง แล้วก็วัดอื่นๆด้วยแน่นอน แต่วัดอื่นวัดโรงหมู ผู้ตามต้อย ผู้ตามต้อยที่สุดในกรุงเทพ ผู้ตามต้อยที่สุดในประเทศไทย ต้องเป็น ผู้นำต้องเป็นตัวอย่าง กับทั่วอาณาจักรไทย ที่รักแม่พระ ฉะนั้นจะพูด แค่นี้ ให้เป็นลูกแม่ ขอบพระคุณทุกคนที่อุ้มชู ผู้พูดนี้ตลอด ขอบพระคุณทุกคนที่อุ้มชูผู้พูดนี้ตลอด เพราะว่าจะพูดสุดท้ายถ้าหากว่าไม่มีใครมาช่วยพวกเรา แล้วก็พวกเธอก็เข้าใจนะ ที่จะปรับปรุงถึงขนาดนี้อันนี้ดีกว่า 50 ปีมาแล้วก็ไม่รู้ แต่รู้มีทรัพย์สมบัติมากกว่าเดิม 50 ปี เงินไม่น้อยกว่า100 ล้านเหรียญ เงินไม่น้อยกว่า100 ล้านเหรียญที่เข้าในบริเวณนี้ ฉะนั้นพี่น้องอันนั้นไม่สำคัญ สำคัญคือแม่พระอย่างเดียว สาธุ